สวัสดีครับ การคำนวณหาสูตรสามตัวบนนะครับ หลักหมื่นนะครับบนนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ รางวัลสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ สามบวกสี่นะครับ เท่ากับเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกห้าและเจ็ดบวกแปดนะครับ เท่ากับสิบห้านะครับ ใส่ห้านะครับ ต่อไปหลักที่สองนะครับ ห้า บวกด้วยสามนะครับ หลักร้อยบวกด้วยสามนะครับ เท่ากับแปดนะครับ บวกอีกสองแต้มนะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักแสนนะครับ คือห้าครับ บวกด้วยแปดนะครับ เท่ากับสิบสามนะครับ บวกหนึ่งแต้มนะครับ สามแล้วก็สี่นะครับ จับคู่นะครับ ห้า แปด สาม ห้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สี่ ผลนะครับ ห้า ศูนย์ สี่นะครับ ตรงๆนะครับ ห้า ศูนย์ สี่นะครับ งวดถัดไปนะครับ หลักหมื่นนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ หนึ่ง บวกหกนะครับ เท่ากับเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกด้วยแปดนะครับ เท่ากับสิบห้านะครับ หลักสิบนะครับ หลักร้อยนะครับ บวกด้วยสามนะครับ ห้าบวกสามเท่ากับแปดนะครับ บวกสองแต้มนะครับ แปดบวกสองเท่ากับสิบนะครับ ได้ศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับ บวกด้วยแปดนะครับ ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามนะครับ ได้สามครับ บวกหนึ่งแต้มเป็นสี่นะครับ จับคู่จะได้ ห้าแปดสามเหมือนเดิมครับ ห้าแปดสี่ ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่นะครับ ผลที่ได้นะครับ ห้าศูนย์สาม แปดเก้านะครับ สามตัวตรงนะครับ ห้าศูนย์สามนะครับ งวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับสามบวกด้วยหลักหน่วย สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับ สามบวกห้าเป็นแปดนะครับ แปดบวกด้วยแปดนะครับ เท่ากับ ได้ผลแล้วเท่ากับหกนะครับ ต่อไปนะครับห้า หลักร้อยนะครับบวกด้วยสามนะครับเท่ากับแปดนะครับ บวกสองแต้มนะครับ แปดบวกสองเท่ากับศูนย์นะครับ หลักแสนนะครับ สี่บวกด้วยแปดนะครับ สี่บวกแปดนะครับเท่ากับสิบสองนะครับ บวกหนึ่งแต้มเป็นสามนะครับ ต่อไปเราจะไปจับคู่นะครับสามตัวนะครับ หก แปด สองนะครับ หก แปด สามนะครับ หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สามนะครับ รอผลนะครับ วันที่ สิบหกนะครับ กรกฎาคม หกสิบเจ็ดนะครับ ชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับผมขอบคุณครับ